มาชมนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ดีปลีนะครับ ดีปลี ต้นดีปลีมันเป็นยังไงเนาะนี่แหละครับ ต้นดีปลี เหมือนพริกไทยครับ เหมือนพริกไทย ต้นเหมือนพริกไทย เป็นเครือเหมือนพริกไทย คล้ายๆแต่ไม่ใช่ครับ จะเป็นเครือนะครับนี่ลูกมันสุกแล้ว สุกแล้ว รสชาติเหมือนพริกไทยเลยครับผม เป็นเครือ นี่ลูกมันสุกแล้ว เป็นเครือเครือ นี่ลูกยังอ่อนอยู่ นี่อ่อนอยู่ครับ เป็นเครือเป็นเถาเลื้อย